พระกระยาหารรัชกาลที่ 5 เสวยร่วมกับชาวบ้านครั้งเสด็จประพาสต้น มีเมนูอะไรบ้าง ภาพ รัชกาลที่ 5 ครั้งเสด็จประพาสต้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยความเป็นอยู่ของราษฎร และทรงหาวิธีเพื่อให้ทราบถึงวิถีชีวิตพสกนิกรของพระองค์ หนึ่งในนั้นคือการเสด็จประพาสต้นซึ่งพระองค์ทรงร่วมเสวยพระกระยาหารกับชาวบ้านอย่างไม่ทรงถือพระองค์ แล้วพระกระยาหารรัชกาลที่ 5 เสวยร่วมกับชาวบ้านมีเมนูอะไรบ้าง ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประทับนั่งขวาสุด ขณะเสด็จประพาสต้นครั้งที่ 2 พ.ศ. 2449 ที่เมืองกำแพงเพชร รัชกาลที่ 5 กับการเสด็จประพาสต้น การเสด็จประพาสต้นเป็นการเสด็จเพื่อทรงสำราญพระราชอิริยาบถ โดยไม่มีการจัดการรับเสด็จเป็นทางราชการ ไม่ให้มีท้องตราสั่งหัวเมืองให้จัดทำที่ประทับแรมณที่ใดๆสุดแต่พอพระราชหฤทัยจะประทับที่ไหนก็ประทับที่นั่น รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้น2 ครั้ง ครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึงวันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2447 รวมระยะเวลา 25 วันพระองค์เสด็จพระราชดำเนินยังเมืองต่างๆ อาทิราชบุรีสมุทรสงครามเพชรบุรีและอื่นๆ ครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2449 รวมระยะเวลา 34 วันคราวนี้พระองค์เสด็จพระราชดำเนินยังเมืองต่างๆ เช่นนนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยาและอื่นๆ คุณศันสนีย์วีระสินชัยกล่าวถึงเรื่องนี้ในบทความ รัชกาลที่ 5 ปลอมพระองค์เสด็จประพาสต้นแต่คนจำได้ เพราะพระบรมรูป ตอนหนึ่งว่า การเสด็จประพาสต้นครั้งแรกรัชกาลที่ 5 ทรงสำราญพระราชหฤทัยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นไปตามพระราชประสงค์ทุกประการ พระองค์ทรงสามารถประทับปะปนกับราษฎรโดยที่ราษฎรไม่รู้ตัว ทำให้ทรงทราบถึงความเป็นอยู่และทุกข์สุขที่แท้จริงของพสกนิกรในพระองค์ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เล่าสืบกันมา กรณี นายช้าง บ้านบางหลวงอ้ายเอียงพระนครศรีอยุธยาซึ่งต้อนรับรัชกาลที่ 5 ด้วยเข้าใจว่าพระองค์เป็นขุนนางคนหนึ่ง เรื่องนี้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ในจดหมายเหตุเสด็จประพาสต้นว่า ดูท่าทางนายช้างเห็นจะรู้จักผู้ลากมากดีกว้างขวางพอเห็นพวกเราก็ไม่ต้องไต่ถามว่าใครเป็นใคร เข้าใจเอาทีเดียวว่าเราเป็นพวกขุนนางที่ตามเสด็จมาข้างหลัง บอกว่าเสด็จไปเมื่อสักครู่นี้เองเชิญให้พวกเราเข้าไปนั่งบนแคร่ในโรงยาว หาน้ำร้อนน้ำชามาตั้งแล้วเข้าไปนั่งเคียงบ่าเคียงไหล่สนทนากับพระเจ้าอยู่หัว มิได้มีความรู้สึกและสงสัย อย่างไรก็ดีในการเสด็จประพาสต้นครั้งที่สองราษฎรพยายามสืบทราบว่าพระองค์เสด็จพระราชดำเนินยังที่ใดเพื่อจะได้เข้าเฝ้าชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ทำให้การเสด็จประพาสต้นครั้งนี้ไม่เป็นไปตามพระราชประสงค์ กระทั่งทรงยกเลิกการเสด็จประพาสต้นในที่สุด ภาพ สภาพบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ 5 ในภาพคือคลองผดุงกรุงเกษมบริเวณสะพานเจริญสวัสดิ์ พระกระยาหารรัชกาลที่ 5 คราวเสด็จประพาสต้น คุณนฤทธิ์จรัสจัญญาวงศ์กล่าวถึงพระกระยาหารรัชกาลที่ 5 เมื่อคราวเสด็จประพาสต้นไว้ในหนังสือ ตำรับสร้าง รสชาติ ว่า ครั้งแรกพระองค์เสวยพระกระยาหารสำหรับชาวบ้าน3 มื้อคือมื้อแรกที่บ้านยายพึ่งหม้อข้าวกับกระบะไม้ไผ่ใส่ชามกะลา มีผักกาดผัดหมูปลาเค็มน้ำพริกมื้อสองเจ้าคุณสุนทรเทศาเมืองนครปฐมแกงไก่มาเข้าร่วมสำรับกับพระองค์ และมื้อที่สามที่บ้านนายช้างกับยายพลับซึ่งไม่ได้ระบุอาหารแต่ยายพลับได้เข้าร่วมทำครัวกับคนของรัชกาลที่ 5 ด้วย ส่วนการเสด็จประพาสต้นอีกครั้งในอีกราว2 ปีถัดมาคือพ.ศ. 2449 มีบันทึกพระกระยาหารไว้3 มื้อเช่นกันคือมื้อแรกชาวบ้านทำขนมจีนกับหมี่เลี้ยงที่พระราชวังบางปะอิน มื้อสองยายพลับกับลูกสาวทำแกงบะไฉออกับแกงไก่เลี้ยง และมื้อที่สามภรรยาข้าราชการและผู้ดีในเมืองกำแพงเพชรทำสำรับเลี้ยงหลายสิบสำรับ จะเห็นได้ว่าพระกระยาหารรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จประพาสต้นนั้นเป็นอาหารที่ราษฎรกินกันโดยทั่วไป และหลายเมนูก็ยังนิยมแพร่หลายมาถึงปัจจุบันนี้